สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะพี่น้องคือเก่าค่ะ เมนูมื้อนี้ก็สิเป็นอาหารอีสานค่ะพี่น้องข้าวเหนียวส้มตำไก่ทอดค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเฮาสิมาทอดไก่กันก่อนเนาะจ้ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะไก่ที่หนูมักให้เบิ่งเมื่อกี้นะคะพี่น้อง ทอดไก่แล้วเดี๋ยวเฮาก็สิไปสับบักฮุ่งตำบักฮุ่งถ่าไก่ช่วงที่ไก่ที่สุกนะคะพี่น้องมาจ้ะได้ทอดไก่กันเลยค่ะ แล้วล่ะจ้ะพี่น้องเมนูเช้านี้ค่ะมาค่ะเมื่อกี้เขาในการทุกผู้ทุกคนค่ะตำบักหุ่งไก่ทอดค่ะข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเอานี่ค่ะอยากให้เบิ่งหน้าตาส้มตำของหนูค่ะพี่น้อง ใส่ปลาร้านงๆบักพริกแห้งค่ะโอ้ยแซ่บค่ะตำแบบอีสานดอๆเลยค่ะพี่น้องบักเขือเครือหนูใส่บ่หลายเครื่องหน่วยค่ะบ่มักค่ะพี่น้องผักกะสิมีเนี่ยค่ะ ยอดผักบุ้งหน้าอ่อนๆค่ะเอามาม่วนกรอบๆเลยค่ะพี่น้องแล้วก็ ผักกระถินอ่อน นี่ค่ะบ่ทันได้แก่แก่แก่จักหน่อยหนูก็จะเอาเก็บมากินคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง แล้วก็ไก่ทอดค่ะมักให้เบิ่งเมื่อกี้นะคะ สามสิ่งค่ะพี่น้องแล้วก็ข้าวเหนียวนี่จ้ะ เมนูอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะมื้อนี้ กินง่ายๆบ้านๆซ้ำนี่ก็สุดยอดแล้วค่ะพี่น้องกินแล้วมีแฮงเฮ็ดงานคือเก่าค่ะ มาจ้าทุกผู้ทุกคนมากินข้าวด้วยกันค่ะเดี๋ยวหนูให้เบิ่งไกลๆให้เบิ่งตำบักหุ่งไกลๆค่ะ นี่ค่ะ